วันเกิดของอีกฝ่ายค่ะ
ขี้โกงอ่ะวันเกิดผมเพิ่งผ่านมาเองอ่ะบุญจำวันเกิดใครสักคนในโลกไม่ได้สักคนนะพี่ จริงๆจริงๆ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
20 เดือนอะไร
20 อะไร20อะไรครับ
เออแย่แล้ว
ปิยะ
คุณแม่จำได้ถึงข้อสอบ
โอ้โหต้องหักลบอีกกี่ปีเนี่ยของแม่เนี่ย แม่พศอะไร เดี๋ยวนะถ้าลบของบุญตอนนี้25 แม่ 59 59 34 34 38 2504แต่วันเกิดกับเดือนผิดนะฮะผมว่า
ปีนี้ 59อ่ะ
อ่ะ
ยังไงก็ผิดอ่ะ
เฉลยค่ะคุณแม่
28 ตุลา
ไม่เฉียดเลย
ไม่ไกลเลย ไม่ไกลเลย
ชื่อจริงของอีกฝ่ายค่ะ
โอ้ยง่าย ได้ฮะอันนี้ก็ต้องจำได้อยู่แล้วถูก
ถูกค่ะ
เขียนตั้งแต่เด็กยันโต
อาหารที่อีกฝ่ายชอบทานค่ะ
ไม่ชอบทานทุกอย่าง เดี๋ยว
เตรียมตัวครับหนึ่งสองสามเปิดครับ
ถูกค่ะ
ข้าวแล้วแม่
<laughs> ปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วร้านต้อง
เขา
ครับ
ร้านเซนด้วยฮะ
คุณ
ถูกครับข้าวหน้าปลาไหลย่างซีอิ๊วพอไปพาแม่เขาไปทานบ่อยๆอะไรพวกนี้ก็เลยติดอาหารญี่ปุ่นกัน
กิจกรรมยามว่างของอีกฝ่าย
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามไปครับ อาบน้ำหมาเล่นเกม
แม่อาบน้ำหมาก็นอนมีอยู่สองอย่าง
ทำไมเล่นเกมครับคุณแม่
เขาเล่นทุกวันเลยอ่ะ
เล่นกับเปรมครับเล่นกับเปรม
เป็นลูกสะใภ้
แม่เขาให้คำตอบไม่เขียนเรียงความแม่
อืม
ครับหนึ่งสองสามเปิดครับ
โอ้ย ดู
แต่เขาเคยบอกบุญแม่เขาเคยบอกอย่างเป็นแฟนกับใครยังไงก็ได้ให้แบบ เข้ากับบุญได้อะไรอย่างนี้เพราะแบบเขาไม่สามารถอยู่กับบุญได้แบบยันบุญตายอะไรอย่างนี้ครับแบบเอาให้บุญเลือกเอง
เรื่องที่คุณแม่บ่นบ่อยมากที่สุด
อืม
คุณแม่ขำไม่หยุดเลยละ เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสามเปิดครับ
ใครก่อนดี
เอา
แต่จริงๆเรื่องเงินนี่ก็บอกเขาตลอดนะเจอเขาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องตอนคุยโทรศัพท์ไปเจอเขาที่บ้านเพราะว่าห่วงเขา
ได้ ในไลน์ทุกอย่างเก็บเงินเก็บเงิน
อืม
เก็บอยู่
เพราะว่าได้มาง่ายมันก็จะหมดไปง่ายถ้าเราไม่รู้จักแบ่งเก็บ
แล้วเรื่องตื่นสายครับคุณแม่
ตื่นสายคือตอนเนี้ยเขาบอกว่าเขาต้องกินข้าวสี่มื้อ จะถามว่าแม่จะจัดให้ยังไงสี่มื้อในเมื่อบุญตื่นบ่าย2 โมง
จัดได้ มันก็จัดได้อะไรอย่างนี้ เหมือนตอนนั้นเคยถ่ายรูปครอบครัวกันทีหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นเด็กๆเลยครับประมาณปอะไรแม่ ตอนเหมือนอยู่เซนดอร์ใช่ปห้าปหกได้อันนั้นนานแล้วก็หลังๆนั้นก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรสไตล์แนวนี้บุญนะชินแล้วแต่แม่ยังยิ้มเก่งอยู่เลยตอนแรกยังอยู่เลย
เซนต์โดมินิก เพราะว่าถามอะไรเขาก็บอกไม่ได้ไงมากี่โมงต้องเตรียมอะไรมารู้ตอนใกล้ๆเพราะว่าเขาส่งมาให้ว่าต้องให้เผื่อรองเท้ามาเผื่อกางเกงอะไรมาอย่างเงี้ย
ใช่
ถือว่าทางนี้จัดไซส์ให้เราไม่ได้
แทบเอาบุญเคยให้สัมภาษณ์แล้วบุญแทบจะไม่ได้ปรึกษาอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับไม่ปรึกษาใครเลยดีกว่าบุญจะชอบเก็บไว้เองแล้วถ้าเกิดแบบมันถึงที่สุดจริงๆอะถึงจะค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ส่วนใหญ่อะแม่จะเป็นคนรู้เองว่าเออเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเราถ้าเราไม่ไหวจริงเราก็จะพูดครับ
มันรู้อะเนาะแม่
อืม
มันเหมือนมีเซนส์หรือมีความสัมผัสอะไรเงี้ย
แล้วบุญนะคะเคยดื้อเคยซนบ้างไหมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะที่ทำให้คุณแม่หนักใจ
หู หู
<laughs> ไม่ถ้าบุญพูดจริงๆตั้งแต่เล็กมาไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้าเทียบกับพี่คนโตไง ถ้าพี่คนโตสุดโต่งเลยอันนั้นที่สุด
จริงๆบุญไม่ค่อยสร้างปัญหาให้จนถึงปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีปัญหายินดีกับเขาค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็ท้อเนาะ
อ่ะ อันนั้น
ตอนที่ขึ้นเวทีเขาก็บอกเขาจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแต่เขาก็ยังอดทนทำมาได้จนถึงวันเนี้ยก็ยินดีกับเขา
very good
ภูมิใจ
yeah
แล้วบุญล่ะคะอยากบอกอะไรกับคุณแม่ไหมที่เป็นกำลังใจดีๆให้กับเราใน
ก็เห็นเขาเป็นแบบอย่างนะครับเขาเหนื่อยมาตั้งแต่แบบหุ่นเล็กๆอะไรอย่างนี้ส่งลูกสองคนเรียนแบบคนเดียวอะไรอย่างนี้ใช่หาเงินคนเดียวตื่นตีห้ากลับมานอนบ้าน4 ทุ่มอย่างเงี้ยทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันแล้วก็แบบ หาค่าเทอมให้ลูกสองคนเรียนเอกชนเป็นแสนยังไม่รวมค่าแบบค่าเงินเดือน20,000 20,000 20,000สองคนก็คือแบบเขาหมดเงินเดือนเขาเยอะมากนะแต่เขาแทบไม่ได้ใช้เงินเดือนไปกับตัวเองเลยอ่ะเขาใช้ไปกับลูกอย่างเดียวเลยก็แบบ ที่มาที่พยายามขนาดนี้ก็เพราะเขานะมีเขาเป็นแบบอย่างใช่
กอดคุณแม่หน่อยเร็วให้กำลังใจ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อย่าดราม่า
ไม่ดราม่า
ไม่ดราม่าเลยตาแดงอ่ะ